แอนิเมชันเพื่อการศึกษา เรื่องกฎหมายสิทธิบัตร ความหมายของกฎหมาย กฎหมายคือกฎเกณฑ์ คำสั่ง หรือข้อบังคับที่ถูกตั้งขึ้นโดยรัฐ หรือผู้มีอำนาจสูงสุด เพื่อใช้เป็นเครื่องมือสำหรับดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายอย่างใดอย่างหนึ่งของสังคม และมีสภาพบังคับเป็นเครื่องมือในการทำให้บุคคลในสังคม ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ คำสั่ง หรือข้อบังคับนั้น ความหมายของสิทธิบัตร สิทธิบัตรหมายถึง สิทธิพิเศษที่กฎหมายบัญญัติให้แก่เฉพาะเจ้าของ หรือที่เรียกว่าผู้ทรงสิทธิบัตร เพื่อป้องกันมิให้ผู้อื่นนำไปประดิษฐ์ หรือออกแบบผลิตภัณฑ์ของตนไปแสวงหาผลประโยชน์ ความรู้เกี่ยวกับสิทธิบัตร สิทธิบัตรเป็นทรัพย์สินทางปัญญารูปแบบหนึ่ง ที่ให้ความคุ้มครองการประดิษฐ์ ที่อาจมีลักษณะเป็นผลิตภัณฑ์หรือกระบวนการอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยทั่วไปแล้ว เจ้าของสิทธิบัตรมีสิทธิที่จะห้ามผู้อื่นผลิตและจำหน่ายสิ่งประดิษฐ์นั้นๆ จนกว่าสิทธิบัตรจะหมดอายุประเทศที่เป็นสมาชิกองค์กรการค้าโลก การคุ้มครองสิทธิบัตร ผู้ทรงสิทธิบัตรจะได้รับสิทธิโดยการจดทะเบียนกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา โดยจะเกิดขึ้นหลังจากได้มีการตรวจสอบความถูกต้องของคำขอรับสิทธิ์ และคุณสมบัติของสิ่งที่จะขอรับความคุ้มครองแล้ว ทั้งนี้การคุ้มครองสิทธิบัตรจะเกิดขึ้นเฉพาะในประเทศที่ขอรับความคุ้มครอง และได้รับการพิจารณาให้จดทะเบียนเท่านั้น สิทธิของผู้ทรงสิทธิบัตร เมื่อสิทธิบัตรได้รับการจดทะเบียนแล้ว ผู้ทรงสิทธิบัตรจะได้รับสิทธิแต่เพียงผู้เดียว ในการป้องกันมิให้ผู้อื่นนำสิ่งประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ตามสิทธิบัตรไปใช้ รวมถึงสิทธิที่จะผลิตจำหน่าย ใช้ หรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรได้แต่เพียงผู้เดียว ในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด บทกำหนดโทษสิทธิบัตร มาตรา 85 บุคคลใดกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งตามมาตรา 36 ผลิต ใช้ ขาย มีไว้เพื่อขาย เสนอขาย นำเข้าซึ่งผลิตภัณฑ์ตามสิทธิบัตร หรือซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยใช้กรรมวิธีตามสิทธิบัตร หรือมาตรา 63 โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ทรงสิทธิบัตร ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 400,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ